สวัสดีจ้า ยายทองเด้อจ้า <laughs> พี่น้อง มื้อนี้แดดแดด ก็ว่าอยู่ว่าแต่มื้อเช้าตื่นขึ้นมา มันใสแหม ท้องฟ้าใสใส บาดนี้อันฮอดยามกินข้าวเที่ยงแล้วกะบ่ครึ้มเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ครึ้มเลย บุ้ย หนูทางซักผ้าซักแพรตาก <laughs> ก็สิแดดไปนำกันนั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ หม่องใดฝนตกก็ตกนำกัน หม่องใดแดดก็สิแดดคือกันล่ะ หมู่เพิ่นก็ได้ หาแนวกินข้าวก่อนจ้า จักคราว <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้องล่ะ แดดเหลื่อมแดด โอ้ย เหลื่อมคักเหลื่อมเนี่ย พุ้นน่ะ อดว่าได้เถาะ มันนั่น มันหมกมันหมู่มันนี่หลายมื้อเนาะจ้าเนาะ ให้มันแดดแหน่ ลมพร้อมเด้ล่ะจ้าแหละ แล้วนี่บ่ เพิ่นว่าลมพัดน้ำแกง อยู่ท่งอยู่ท่าสิมีน้ำแกงเด้ บาดฝนตก ฝนตกดนเนาะจ้าเนาะ ฝนตกหลายมื้อมันก็มีน้ำแกง โอ้ย พุ้นน่ะแหละ โอ้ย ท้องฟ้าสดใส อันอยู่แต่ในบ้านบ่ได้ออกมา บาดนี้บ่หาได้ออกมาเห็นแล้วสะออน สะออนแดดจ้าพี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้อง ต้นไม้ยายก็ โอ้ย ถืกฝนเนาะพี่น้องเนาะแหละ ต้นบักมี่หลายต้นเด้จ้า เป็นสิบๆ ต้นพุ้นล่ะ มึงแน่ล่ะแหละ กำลัง ปีนี้ขึ้นว่าแม่นสัตว์ดงๆ ขึ้นพี่น้องเอ้ย บักมี่พันธุ์ดี หลายต้นเด้จ้า หลายต้นมึงเนี่ย พุ้นน่ะ ลมมาเทื่อละบาด โอ้ย คันแม่นอยู่ท่งก็ว่าลมอันพัดน้ำแกงล่ะเนาะจ้าเนาะ ลมพัดน้ำแกง โอ้ย ลางหม่องก็ว่าท่วมมันนะ ก็สิว่าลมพัดน้ำแกง พุ้นน่ะ จ้า พี่น้อง อันสะออนน้ำแกงว่าซั่น เว้าว่าหั่นเนาะ ยายเว้าว่าอันสะออนน้ำแกง คันผู้เพิ่นดำนาแล้วแล้วก็หนูทางไปหาใส่มองใส่หยังล่ะเนาะ พี่น้องเนาะ อันผู้บ่ทันแล้วก็มี อันสอบถามเบิ่งพี่ๆ น้องๆ ก็ว่า อันยังดำอยู่ว่าซั่น อันผู้ลางคนเพิ่นได้กล้าหล้าแน่นั่นนะ กับอีกอย่างหนึ่ง เขาเจ้าบ่มักดำหัวปีก็มี เพราะว่าคันดำหัวปีแล้วมันหญ้าหลาย <laughs> ให้หญ้าเกิดเบิดซะก่อน บาดนี้ ยามกล้าสิพอดำแล้วจั่งไถฆ่าหญ้านะจ้าพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่งนี่แล้วก็ มันจั่งไถขึ้นคาด ดำโลดจั่งซี้ ให้หญ้าม่วนอันมันเกิดหลายๆ นี่ก็ให้มันตายซะก่อนเนาะจ้าเนาะ มันจั่งบ่ได้หลกหลาย คันซั้นน่ะบ่ โอ้ย บ่ทนแต่สิหลกหญ้าจ้ะ ยามดำนา ดำนาหลกกล้าบ่เมื่อยเท่าหลกหญ้าเด้จ้า สำหรับยายแล้ว ยายว่าด้วยความคิดยาย ลมเป็ดๆ ปาดๆ สมมุติว่าหลกได้จักกำสองกำนะ ส่ำสิย่างไปถิ่มคันแทนี่ โอ้ย เมื่อย เมื่อยกว่าดำนาอีกจ้าพี่น้อง ยายมานั่งอยู่ฮ่มคูนพี้ละจ้าพี่น้องแล้ว ว่ามันลมหลาย ลมเวิงเวิงเวิง ย่างออกไปก่อนนา ว่าซั่นยายว่า <laughs> จ้า ก็ยังว่าอยากมาขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะจ้าพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ ยากง่ายก็ต้องออกมาล่ะจ้าพี่น้อง เอา ขอฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพี่น้องเฮาอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะจ้าเนาะ อยู่ท่งอยู่ท่า <laughs> โอ้ย ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอันนั้นตั๊ว ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดคลิป อยู่นำคันถอกคันแท อยู่นำหลกกล้าอยู่นั่นก็เป็นคลิปได้แล้ว บาดก็ละม่วน ส่งเข้าอันเฟซ ผู้บ่ได้ไปท่งไปท่าก็ลัดเบิ่งอยู่พี้ล่ะจ้ะ เปิดเบิ่ง ไล่เบิ่ง ลัดเบิ่ง ผู้เพิ่นนั่นอยู่ท่งอยู่ท่าเพิ่นก็ถ่ายอันธรรมชาติมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ยายก็มักเบิ่ง มักเบิ่งหมู่น่ะนะจ้ะ เบิ่งหมู่แล้วก็ได้ม่วนนำกัน ยายว่าดีเด้จ้ะ ดีเด้ บ่แม่นว่า ยายก็แฮ่ง มันบ่ได้ไปหากันเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ไปหากัน สมมุติว่าไปหากันก็ทั่วสินั่งรถฮอดกันเนาะ คันบ่มีเงินก็บ่มีค่าน้ำมันก็ไปบ่ฮอดคือเก่าเด้ คันมีรถก็ได้ แม่นบ่ อันนี้นั่นลัดคอฮอม ลัดเอากันโลด อยู่ในโทรศัพท์โลด ตื่นขึ้นมาก็สวัสดีจ้าโลด กินข้าวเด้อจ้า ผู้นั้นกินอันนั้น ผู้นี้กินอันนี้ สู่กันกิน สู่กันเบิ่ง อีเฮ้อ โลดจะแม่นดีแหม แต่ก่อนยายบ่ได้หัวซาเล่นเด้จ้า บ่ได้หัวซานำอันโทรศัพท์ว่าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น ว่าเฮ็ดบ่เป็นนั่นล่ะก็บ่เบิ่งบ่หยัง อะป๊าด ลมซะมาแฮงกะเดือกกะดอแต่มื้อนี้น่ะ โอ้ย ลมน้ำแกง ลมน้ำแกง พู้นน่ะ ตากผ้าตากแพรไว้ก็ออกมาจอบเบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ มันลมแฮงบ่ บ่แฮงบ่ อยู่ซั่นล่ะ เดี๋ยวออกมามันคือมีแต่ลมแท้ว่ะ <laughs> โอ้ย ดีแล้วจ้า จ้า ดีแล้ว เดือนสิงหาวันแม่ อันดำ อิหยังก็เพิ่นว่าดำวันแม่ไปเกี่ยววันพ่อ หรือว่าจั่งใดก็ อันชาวนาเฮาพากันเว้า ดำวันแม่ไปเกี่ยววันพ่อ วันพ่อวันที่ 5 ธันวาเนาะ อันที่จริงแล้ววันธันวานี่ลางเทื่อก็แล้วเบิดแล้วเด้เกี่ยว ก็สิว่าจั่งซั้นบ่ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกานี่ลางเทื่อก็ขึ้นเล้าแล้วเด้ คันเฮาได้ดำหัวปี มันแก่หัวปี เฮาก็ ซุมื้อนี้มันบ่ได้เอาโฮมล้อมเนาะ บ่ได้โฮมล้อม บ่ว่าสิมานั่งฟาดข้าวแปะ แปะอยู่เด้ แม่นบ่ คันว่าตะเหลืองก็โลด โลดลงโลด อ้าว คือคิดพ้อเฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ เฒ่าโบราณเพิ่นว่า ต่อไปนี้ข้าวสิบ่มีลาน อิหยังหนอลาน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปนั่งเล่นอยู่ฮ่มคูนว่ามันลม ถึงข้าแต่ว่าแวะแวะบ่เบิ่งอันโทรศัพท์เจ้าของแบตเบิด <laughs>
แบตเบิดตับเลย <laughs> เอ้ย เพิ่มสิเว้าสู่กันฟังเนาะ อันเรื่องคนลักข้าวแหม โอ้ย มันแม่นอีหลีเด้อจ้าเด้อ เว้าต่อจังว่าแม่นอีหลี แม่นอีหลีจ้า แม่นอีหลี ไปเบิ่งอยู่นั่นล่ะ ข้าวพอเกี่ยวแล้วก็ อีกมื้อสองมื้อสามมื้อ ถ่ารถก่อน จั่งสิออกไปเกี่ยว พี่น้องเอ้ย เขาไปเกี่ยวออกก่อนแล้ว ตัวสิออกไป อัน เฮ็ดหยังบ่ได้เลย สิไปนำฮอยไสล่ะพี่น้อง ไปนำฮอยไส ไปนำฮอยไส ฮอยรถ แม่นบ่ อันผู้จั่งซั้นก็จะแม่นโพดแม่นโพ มันก็ต้องมาฟ้าวกระเดือกกระดอแท้ ฟ้าวเกี่ยวน่ะ มันคือสิจอบอยู่ดอกคือพี่น้อง จอบท่งใดสิ เจ้าของอยู่ไส เจ้าของอยู่ไกลนา นาอยู่ไกลบ้าน จั่งใดแนวใดมันต้องฮู้ล่ะ แม่นบ่ ซั้นก็สมฮู้ร่วมคิดกันว่า ไปจอบเขาเจ้าไว้เด้อ ไทเฮือนเขาเจ้า แม่นคักๆ จ้าพี่น้อง มันคือสิเก่งคักแท้ อันเอารถลงไปเกี่ยวข้าวนาเพิ่นจั่งซี้เนาะ มันสิรู้จักทางขึ้นทางลงแม่นบ่ มันก็ต้องเป็นคนใกล้ ก็บ่จักแม่นบ่ โอ้ย บ่อยากเว้า บ่อยากคิดดอกจ้าพี่น้อง คิดแล้วมันก็คิดได้หลายทางเนาะ แม่นบ่ จั่งใดก็อย่าให้พ้อเถาะเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าให้พ้อ อย่าให้พ้อแท้ๆ ม่วนมื้อนี้ก็ได้ จั่งใดก็ให้เว้นซะเนาะพี่น้องเนาะ ซั่วสิได้ปีหนึ่งคักๆ จั่งได้เกี่ยว เฮ็ดตั้งแต่เดือน 5 เดือน 6 พู้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่ำว่าปีนั่นล่ะ ผู้เพิ่นมีนาคลองนาหยัง เพิ่นเฮ็ดสองเทื่อสามเทื่อก็หันว่าอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าพี่น้องบ่มีคลอง บ่มีน้ำ อาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนก็ โอ้ย ก็ปีหนึ่งคักๆ เนาะพี่น้อง ปีละเทื่อคักๆ นี่ เว้าพื้นเฮ็ดนา แม่นบ่ ตัวสิได้อยากได้กิน บาดนี้คันอึดข้าวพี่น้องเอ้ย ตัวสิกุ้มปี ว้าย บ่อยากเว้าเนาะจ้าเนาะ <laughs> เอา มื้อนี้เอาไว้ส่ำซะก่อนจ้าพี่น้อง จั่งใดก็แวะมาขอบุญขอบคุณคือเก่าล่ะเด้อจ้าเด้อ อันผู้ให้กำลังใจยาย ก็ยังเห็นอยู่จ้า ยังเห็นอยู่ จั่งว่าดีหลายจ้า เว้าความเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง เว้าความเก่า โอ้ย เว้าความเก่า <laughs> เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า